ข่าวดีของ สิบสอง ราศีในช่วงนี้นะคะ เรามาดูกันว่าช่วงนี้เนี่ย สิบสอง ราศีเขาจะมีข่าวดีเรื่องอะไรเนาะ ก่อนฟังก็กดไลค์กดแชร์นะคะ รับคำทำนาย เออ รับดวงดีๆไปก่อน แล้วก็มาฟังกัน เริ่มแรกคือชาวธาตุดินค่ะ มังกร พฤษภ และกัน ข่าวดีในช่วงนี้จะมาในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องการเงินและทรัพย์สิน คือถ้าใครที่แบบเออรอเรื่องเงินต่างๆ ความมั่นคงต่างๆ ข่าวดีเรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งการกู้ต่างๆ มีเกณฑ์ได้นะคะ มีเกณฑ์สมหวัง อาจชาวธาตุดินก็อย่ารอช้า น้อมรับคำทำนายไว้ เออ รับดวงดีๆไว้ค่ะ ป่ะ เราไปต่อกันด้วยชาวธาตุน้ำ ก็คือมีนกรกฎและพิจิก ข่าวดีในช่วงนี้เนี่ยมาในเรื่องของดวงอุปถัมภ์ คือใครที่มีแฟนก็จะแบบเออแฟนเปย์ แฟนดูแลเราเต็มที่ หรือใครที่รอคอยเงินต่างๆ รอคอยความช่วยเหลือ มีเกณฑ์สมหวังนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้รับการตอบรับในเรื่องความช่วยเหลือนั้นๆ ก็คือดีค่ะ เด่นมากในเรื่องอุปถัมภ์ ดวงไม่ค่อยลำบาก มีคนช่วยเหลือในช่วงนี้ อ่ะ ถ้าเกิดว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยฟังแล้วนะ มีนกรกฎพิจิก รู้สึกว่าโอ๊ยมันตรงมากค่ะ เราอยากได้ดวงอุปถัมภ์นี้ กดไลค์กดแชร์ น้อมรับคำทำนายไว้นะคะ รับดวงดีๆไว้เนาะ ชาวธาตุดินด้วยนะที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็รับดวงดีๆไว้นะ อ่ะ เราไปต่อกันด้วยชาวธาตุลม ชาวธาตุลมก็คือมิถุน ตุล และกุม ชาวธาตุลมเนี่ยต้องบอกว่าข่าวดีที่จะได้รับช่วงนี้มันคือเรื่องของการงาน เรื่องของการงานเลยค่ะ คือถ้าใครที่รอคอยข่าวดี เช่น ไปสมัครงาน ไปสัมภาษณ์ ยื่นงานใหม่ มีเกณฑ์สมหวัง มีเกณฑ์ได้ หรือถ้าบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้หางานใหม่ค่ะ ที่เดิมมันดีอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่ที่ทำงานน่ะอาจจะจัดปาร์ตี้ หรือมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็เขาอาจจะมีเงินขวัญถุง หรือมีของเล็กๆน้อยๆมาแจก ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีในเรื่องของการงาน หรือสถานที่ หรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการทำงานนะคะ อ่ะ ชาวมิถุน ตุลกุม ชาวธาตุลมก็ถ้าชอบและรอคอยข่าวดีเรื่องงานอยู่ น้อมรับคำทำนายไว้นะคะ ฟังคำทำนายดีๆไว้เนาะ อืม ไปสุดท้ายค่ะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนูเนี่ย ช่วงเนี้ยไฟร้อนแรง เออ เปิดไพ่ดูก็คือธาตุไฟร้อนแรงมาก ก็เรียกได้ว่าข่าวดีที่ได้เนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของการค้าขาย คือใครที่ทำงานค้าขายธุรกิจ ส่งองค์ส่งออก นายหน้าต่างๆ หรืออะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับ การค้าขาย การเป็นตัวกลาง หรืออาจจะประกันก็ได้ หรืออะไรเงี้ย ที่แบบต้องรับบทเป็นตัวกลางระหว่างสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่ง หรือบุคคลอื่นกับบุคคลอื่น ช่วงนี้คือดีมาก ทำค้าขาย หรือบริษัท หรืออะไรสักอย่างนะ เน้นโปรโมทออนไลน์เยอะๆ แล้วจะปัง ออเดอร์เข้ารัวๆนะคะ นี่ก็คือดวงโชคดีของชาวราศีสิงห์ อ่ะ ทั้งหมดที่พูดมาคือทั้ง สิบสอง ราศีมีเรื่องโชคดีแน่นอน ดังนั้นน้อมรับคำทำนายกดไลค์กดแชร์ รับสิ่งดีๆ ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะ